มาดูกันครับว่าเรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ได้ยังไง เคยเป็นกันไหมครับ พอต้องเล่าเรื่องด่วนๆปุ๊บในหัวกลับว่างเปล่าไปเลย เหมือนกับว่าโจรมาแล้ว แต่เราเพิ่งจะวิ่งไปหาอาวุธ มันไม่ทันแล้วครับ การเตรียมตัวเลยสำคัญมาก ทางออกก็คือการสร้างคลังอาวุธเรื่องเล่าครับ เป็นเหมือนกล่องเครื่องมือส่วนตัวของเราเลย ชุดเครื่องมือนี้มี 4 ส่วนสำคัญนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า น่าสนใจมากครับ คือเรื่องเล่าแต่ละแบบเนี่ยทำหน้าที่เหมือนอาวุธคนละชนิดกันเลย เห็นไหมครับว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อสร้างผลลัพธ์ทางอารมณ์ที่ต่างกันไป แต่การมีเรื่องเล่าอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ ต้องปรับใช้ให้เป็นด้วย มาดูกัน เรื่องเรื่องเดียวกันนี่แหละครับ แต่เรายืดหดได้ตามสถานการณ์ ตั้งแต่ในลิฟต์ไปจนถึงดีลใหญ่ ๆ เลย หัวใจสำคัญก็คือ นักเล่าเรื่องที่เก่งจะรู้ว่าตอนไหนควรสั้น ตอนไหนควรยาวครับ ส่วนประกอบที่ 3 นี่สำหรับคิดเร็วทำเร็วเลยครับ คือเครื่องมือสร้างเรื่องเล่าฉุกเฉิน ง่ายๆเลยครับ แค่มองหาเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นเลย อาจจะเป็นข่าวหรืออะไรในห้องก็ได้ แล้วก็เอาเหตุการณ์นั้นมาผูกกับเรื่องเล่าว่าทำไมของเรา เป็นฮุกสดๆ ใหม่ ๆ เลย วิธีนี้จะทำให้เรื่องเล่าของเราสดใหม่มาก แล้วก็ไม่เหมือนกับท่องสคริปต์มาพูดเลยครับ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายครับ เรื่องเล่าเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายของอย่างเดียว แต่ใช้สร้างเครือข่ายได้ด้วย คือการเก็บเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ ไม่ใช่แค่เรื่องงาน เป้าหมายก็คือทำให้คนจดจำเราได้ในฐานะนักเล่าเรื่องที่น่าสนใจคนหนึ่ง และนี่แหละครับที่บอกว่า คลังเรื่องเล่าที่แข็งแกร่งก็คือเงินทุนที่ไม่มีวันหมดจริง ๆ